ครับพี่น้องครับ วันนี้มากินข้าวแลงนำกันนะครับ วันนี้มีจี่ปูครับ
เอาะปูครับ
ปลาข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ
ปูครับ
เฮ้ย นั่นมันเพื่อนเราตอนเรียนอนุบาลนี่หว่า
กินไปเลย นี่นะครับ คำเล็ก
ๆ แซ่บครับ
ปูเยอะๆ ครับ
ผักครับ ผักครับ
เป่าแม่นมาก น่าอร่อยจังเลย
เฮ้ย แซ่บ แซ่บเพื่อน แซ่บ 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 แซ่บ
เสาร์นี้จะมากินทำให้ได้ไหม
ได้ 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 ได้เพื่อน
มาเลย มา
มา มา
สวัสดีเพื่อน เราเปาเอง จำได้ไหม
เปาเพื่อนผมหลอกเลย
ไป ไหนๆ ก็มาแล้ว เฮาสิพาไปหากินแนวแซ่บบ้านเฮา นี่อุปกรณ์เฮาเตรียมมาแล้ว ไป ตอนนี้เฮามาฮอดหม่องแล้ว อันดับแรกก็ต้องไปหาฮูปูกันเลย เว้าแล้วก็ไป มาพี้ มาพี้ พ้อแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ใส่ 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 ใส่
นี่ เป้า ไปหาฮูต่อไป เว้าแล้วก็ไป
โห ได้เยอะเลย
นี่ละของแท้ นี่ของแท้
ไปเฮา ได้หลายแล้ว เฮาไปเฮ็ดแนวกินกันต่อ เว้าแล้วก็ไป นี่เฮาได้ปูมาแล้ว เฮาก็เอามาล้าง นี่นะเฮาก็แกะแบบนี้
อ๋อ
จากนั้นเฮาก็มาแกะมันออกจากกระดอง
มันก็จะมาตำ
เสร็จแล้วเฮาก็เทน้ำลงไป จากนั้นเฮาก็คน แล้วเฮาก็เอาไปกรอง โอ้ ข้าวสุกพอดีเลย
หอมจังเลย ว้าว หอมน่ากินมากเลย
นี่ละเพื่อน อ่อปูนาที่แซ่บที่สุดในบ้านเฮา แซ่บที่สุดเลยละเพื่อน
ไปเฮาจัดไปกินกันเลย
เลย กินแกล้มผักหมูมันต้องแซ่บ เบิ่งเบิ่ง นี่
เลยนะเพื่อน วันนี้สนุกมากเลย อาหารก็อร่อยมากด้วย
ไม่เป็นไร สบายมาก
สบายมากเพื่อน พรุ่งนี้เราอาจจะกลับแต่เช้า พวกเรามาลากันตรงนี้นะ
โอเค โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย